สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชายที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในยุโรปนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 เขาเป็นนายทหารที่ฮิตเลอร์นั้นชื่นชอบมากๆนะครับ เป็นหัวหน้าหน่วยคอมมานโดของหน่วย SS นะ ที่ไม่ว่าจะได้รับภารกิจอะไรก็ตามแต่ เขาจะไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน ชายผู้ที่เป็นนาซีทั้งกายและใจ แต่หลังจบสงครามกลับไปทำงานให้กับชาวยิว และนี่ก็คือเรื่องราวของเขานะครับ ไอ้หน้าบากที่มีนามว่าออตโต้ สกอร์เซนี ผมรู้จักสกอร์เซนีก็ตอนที่ทำเรื่องจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ เห็นแล้วก็เอ๊ะ ไอ้คนนี้หน้าตาเหมือนพวกตัวร้ายในหนังนะคือแบบมีแผลเป็นที่หน้าด้วยนะ พอเข้าไปค้นชื่อแกก็รู้ว่าแกนั้นโด่งดังพอตัวเลยแหละ ดังขนาดที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่อันตรายที่สุดในยุโรปเลยนะครับ ออตโต้ สกอร์เซนีนั้นเกิดที่กรุงเวียนนานะครับ ปี 1908 เกิดในตระกูลที่รับราชการทหารชนชั้นกลางที่มีอันจะกินนะครับ แกเป็นคนออสเตรียนะ แต่พูดภาษาเยอรมันเป็นภาษาแม่ รวมถึงภาษาฝรั่งเศสและก็ภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว สกอร์เซนีมีแผลเป็นที่โดดเด่นบนใบหน้านะครับ ซึ่งแผลเป็นนี้ได้มาจากการประลองดาบช่วงวัยรุ่นนะครับ ที่ตอนนั้นแกเป็นสมาชิกของสมาคมฟันดาบนะครับ ตอนที่แกกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคนิคเวียนนา สกอร์เซนีนั้นมีแนวคิดที่เป็นชาตินิยมนะครับ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะ น่าจะได้มาจากครอบครัวแหละ เพราะบ้านแกเป็นครอบครัวทหารไงครับ พอได้เข้าไปฟังโจเซฟ เกอเบลพูดที่เวียนนา สกอร์เซนีก็ได้มีแรงบันดาลใจและเริ่มสนใจด้านการเมือง และแนวคิดของนาซี จึงเข้าร่วมองค์กรนาซีที่ออสเตรียนะครับในปี 1932 จากนั้นแกก็กลายมาเป็นสมาชิกหน่วย SA สาขาออสเตรียในปี 1934 หลังจากที่ฮิตเลอร์ควบรวมออสเตรียกับเยอรมันเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ก็ได้เปิดศึกสงครามในปี 1939 ตอนนั้นสกอร์เซนีก็ทำงานเป็นวิศวกรโยธานะครับ คือผมลืมบอกไปว่าแกเรียนจบวิศวะนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากการลุกรานโปแลนด์ แกก็ได้เข้าอาสาเข้าร่วมรบในกองทัพอากาศลูฟวัฟเฟอร์ของเกอร์ลิงนะครับ <laughs> แต่เรื่องตลกก็คือคนอย่างสกอร์เซนี่นะครับที่หุ่นหมีร่างใหญ่นะครับ ทั้งเท่ทั้งมีเสน่ห์นะ ทั้งฉลาด คือแบบ แต่งตัวมาดแมนหุ่นป่านดาราโก้อะไรประมาณนั้นนะครับ ครบเครื่องขนาดนั้นนะ กับถูกกองทัพปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าเขานั้นตัวสูงเกินไป <laughs> คือสกอร์เซนี่นั้นสูงประมาณ6ฟุต4นิ้วนะครับ บ้านเราก็จะประมาณ190 กว่าๆนั่นแหละ สูงเกือบ2เมตรนะ ส่วนอีกข้อก็คือเขานั้นแก่เกินไปนะครับ ที่จะไปฝึกในการเป็นลูกเรือนะครับ คือแก่เกินไปแล้ว คือตอนนั้นแกอายุประมาณ31ปีเข้าไปแล้วนะ พอกองทัพไม่รับแกนะครับ แกก็เลยเข้าไปสมัครกับหน่วย SS นะ คือหน่วย Waffen SS คือสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับ เอาง่ายๆก็คือ Waffen SS นั้นคือหน่วยทหารของ SS แค่นั้นแหละ เยอรมันจะมีกองทัพเป็นของตัวเองต่างหากนะครับ เรียกว่าแวร์มาร์คส่วนหน่วย SS ก็มีกองทหารของตัวเอง เรียกว่าหน่วย Waffen SS สรุป มันก็คือองค์กรทหารนะครับที่ทับซ้อนกันกับองค์กรทหารของเยอรมันอีกทอดนั่นเอง นั่นแหละครับ หลังจากแกอกหักจากกองทัพเยอรมัน แกก็เลยเข้ากองทัพ SS แม่งซะเลย สกอร์เซนีได้เข้าร่วมรบหลายครั้งนะครับ คือในฝั่งของโซเวียตนะ และได้เหรียญกล้าหาญกางเขนเหล็กชั้น 2 หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บในปี 1942 นะครับ เขาก็ได้มาพักรักษาตัวและได้ตำแหน่งที่เบอร์ลินนะครับ คือตำแหน่งนั่งโต๊ะนะ ซึ่งในขณะนั้นเอง ที่เขาได้คิดค้นพัฒนาหน่วยรบที่เชี่ยวชาญในการสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการโจรกรรมบ้างแหละ แบบสู้รบแบบกองโจรบ้าง การโจมตีด้วยการก่อวินาศกรรมอะไรต่างๆนานา หรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าพวกหน่วยคอมมานโดนั่นเอง จนในปี 1943 นะครับโจสกอร์เซนีก็ได้ถูกให้รับมอบหมายให้ไปเป็นผู้บังคับบัญชาการจัดตั้งโรงเรียนเพื่อฝึกหน่วยที่เขาคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะนั่นแหละ และตั้งชื่อหน่วยที่เข้าฝึกนั้นว่า SS Combat Unit Center ภารกิจที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาและหน่วยมีชื่อเสียงถึงขีดสุดนะครับ คือแบบว่าใครๆก็ต้องรู้จักเขาก็คือปฏิบัติการโอ๊ก คือภารกิจที่ต้องเขาไปช่วยเหลือมุสโสลินีนะครับเบนิโตมุสโสลินีที่ถูกจับขังไว้ที่เทือกเขาแกรนซาโซเมื่อวันที่ 12 กันยายนปี 1943 สกอร์เซนีกับนายทหารหน่วย SS 16 นาย ได้ทำงานร่วมกับหน่วยพลร่มของเยอรมันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้เครื่องร่อนในการขนคนเข้าไปใกล้พื้นที่ โดยการปฏิบัติการนั้นทั้งหน่วยพลร่มและก็หน่วยคอมมานโดของสกอร์เซนีก็ได้เข้าจับกุมเหล่าทหารทั้งหมด 200 นาย โดยที่ไม่มีการยิงปืนแม้แต่นัดเดียว หลังจากการทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับและข่าวการช่วยมุสโสลินีนั้นไปถึงหูของวินสตันเชอร์ชิลปู่แกก็ได้ออกมาแถลงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าเป็นการโจมตีที่กล้าหาญนะครับที่ซึ่งอยู่เหนือการคาดเดาโดยสิ้นเชิง แบบประมาณว่าคือแบบ แอบชมในฝีมือนิดๆนะเพราะด้วยปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับทำให้ไฮมันเกอร์ลิงไฮริชฮิมเลอร์และก็โจเซฟเกอเบลก็ได้ทำการป่าวประกาศโฆษณาชวนเชื่อซะใหญ่โตนะครับว่าเป็นผลงานของสกอร์เซนีและก็หน่วยคอมมานโดของเขามีรูปของสกอร์เซนีแล้วก็รูปของมุสโสลินีนะครับคู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับไปไหนก็ได้ไปด้วยกันจนทำให้สกอร์เซนีนะครับได้เลื่อนตำแหน่งเทียบเท่าถึงพันตรีเลยนะและยังทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นชายที่อันตรายที่สุดในยุโรปในขณะนั้น อีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่นะครับนั่นก็คือการปฏิบัติการกระโดดไกลว่ากันว่าปฏิบัติการนี้ถูกตั้งขึ้นเพื่อทำการลอบสังหารบิ๊กทรีนะครับซึ่งขณะนั้นก็มีได้แก่โจเซฟสตาลินวินสตันเชอร์ชิลและก็แฟรงคลินดีรูสเวลต์นะครับในการประชุมที่เตหะรานนะในปี 1943 แต่แผนการนี้กลับถูกโซเวียตรู้ทันนะครับและทำการระบุตัวสายลับของเยอรมันได้จึงทำให้สกอร์เซนีนั้นต้องยกเลิกภารกิจนี้ไปแต่พอหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการโต้เถียงในหัวข้อของภารกิจนี้ว่านะครับอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้เพราะนี่อาจเป็นเพียงแค่การโฆษณาชวนเชื่อของฝั่งโซเวียตก็เท่านั้น อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญก็คือนะครับในเดือนตุลาคมคศ 1944 ฮิตเลอร์ส่งออตโต สกอร์เซนีนะครับไปยังที่ฮังการีหลังจากได้รู้ว่าผู้สำเร็จราชการของฮังการีนั้นคือนายพลเรือมิกลอสฮอทีกำลังเจรจาสงบศึกกับกองทัพแดงของโซเวียตนะครับผลของเหตุการณ์นี้ก็คือว่าถ้าหาก ฮังการีนั้นยอมแพ้แล้วนั้นก็จะทำให้กองทัพเยอรมันกว่าล้านนายนะที่สู้รบในคาบสมุทรบอลข่านนั้นถูกตัดขาดและก็จะสูญเสียทรัพยากรอย่างมากมายมหาศาลดังนั้นนะครับฮิตเลอร์จึงส่งให้สกอร์เซนีไปทำภารกิจลักพาตัวลูกชายของฮอทีก็คือมิกลอสฮอทีจูเนียร์เพื่อบีบให้ฮอทีผู้พ่อนะครับยอมลาออกจากตำแหน่งผู้นำของประเทศและก็ทำการจัดตั้งรัฐบาลเผด็จการชุดใหม่เข้าไปแทนที่ อีกภารกิจที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กันเลยก็คือในช่วงปลายปี 1944 นะครับหลังจากที่ฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นขึ้นบุกมาได้แล้วที่ฝรั่งเศสออตโต สกอร์เซนีก็ได้รับมอบหมายให้นำกองกำลังที่พูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีเลยนะครับปลอมตัวไปเป็นทหารอเมริกันนะเพื่อลอบแทรกซึมเข้าไปป่วนแนวรบของฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อสร้างความสับสนและก็ก่อเหตุวุ่นวายนะครับวินาศกรรมต่างๆโดยปฏิบัติการนี้มีชื่อว่า Operation Grave แต่ก็มีทหารบางส่วนของสกอร์เซนีนะครับถูกจับได้แล้วก็ได้ไปปล่อยข่าวลือว่าสกอร์เซนีนั้นกำลังนำกำลังบุกเข้าไปในกรุงปารีสเพื่อที่จะไปลอบสังหารหรือจับตัวนายพลไอเซนฮาว จนทำให้ดไวท์ดีไอเซนฮาวนะครับ ต้องใช้เวลาในทั้งคริสต์มาสในปี 1914 นะครับหมดไปกับการกักตัวเพื่อความปลอดภัยคือแบบไม่กล้าไปไหนนะ คือจนทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับต้องตอบโต้ด้วยการประกาศตามล่าตัวสกอร์เซนีทั่วดินแดนนะครับที่พวกเขาไปควบคุมอยู่ซึ่งในปฏิบัติการครั้งนี้นะครับทำให้นายทหาร 23 นายของสกอร์เซนีนะครับถูกจับหลังแนวรบอเมริกันและ 16 คนถูกจับประหารชีวิตโทษฐานเป็นสายลับเนื่องจากได้ทำการฝ่าฝืนกฎสงคราม คือ คิดดูดินี่แค่ขนาดข่าวลือนะครับว่าเขาจะมานะก็ทำเอาวุ่นวายไปทั่วยุโรปเลยทีเดียว หลังจากสงครามจบนะครับสกอร์เซนีก็ได้ถูกจับและถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 2 ปีนะครับก่อนถูกไปพิจารณาที่ในฐานะอาชญากรสงครามนะครับในการพิจารณาที่ดักเคาในปี 1947 ถูกฟ้องข้อหาละเมิดกฎหมายสงครามโดยการปลอมตัวเป็นทหารฝ่ายอื่นซึ่งสมัยนั้นมันมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งนะครับว่าห้ามปลอมตัวนะคือในอนุสัญญาเฮกนะครับปี 1907 และในวันที่ 9 กันยายนปี 1947 นะครับศาลก็ได้ตัดสินให้ออตโต สกอร์เซนีนั้นพ้นทุกข้อกล่าวหาเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอหลังจากการพ้นผิดนะครับสกอร์เซนีก็ได้ถูกควบคุมตัวไว้ในค่ายกักกันที่เมืองดามสตัดนะครับเพื่อรอการพิจารณาคดีอีกคดีหนึ่งที่มีว่ามีความเกี่ยวข้องกับนาซีหรือไม่นะครับแต่ในวันที่ 27 กรกฎาคมปี 1948 เขาก็ได้หลบหนีจากค่ายด้วยความช่วยเหลือของอดีตเจ้าหน้าที่ SS นะครับ 3 คนที่สวมเครื่องแบบของตำรวจทหารอเมริกันและอ้างว่ามีคำสั่งให้พาสกอร์เซนีนั้นไปยังนูเรมเบิร์กปลอมตัวกันเก่งมากเลยอย่างกับอีธานฮันต์เลยนะ หลังจากที่หลบหนีมาได้แล้วนะครับ สกอร์เซนีก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับในแคว้นบาวาเรีย เป็นเวลานานประมาณ 18 เดือนเลยทีเดียว โดยมีการติดต่อกับพวกอดีตสายลับของนาซีอยู่เรื่อยๆนะครับ และในปี 1950 เขาก็ได้ถูกถ่ายภาพได้ที่คาเฟ่นะครับในกรุงปารีส ซึ่งทำให้ต้องย้ายไปอยู่ที่ซาวบุก หลังจากนั้นเขาก็ย้ายไปมาดริดนะครับด้วยหนังสือเดินทางที่ออกโดยทางรัฐบาลของสเปนเอง และได้ทำการเปิดธุรกิจด้านวิศวกรรมขนาดเล็กอยู่ที่นั่น ในขณะเดียวกันเขาก็ได้ทำการช่วยเหลือเหล่านาซีอย่างลับๆนะครับ ให้หลบหนีเข้ามาในที่ประเทศสเปนนะและส่งไปที่อเมริกาใต้อีกด้วย ในปี 1952 นะครับประเทศอียิปต์ก็ได้ถูกยึดอำนาจโดยนายพลฮัมเมดนากีบ สกอร์เซนีก็ได้ถูกติดต่อเพื่อไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางการทหารให้กับนากีบนะครับ สกอร์เซนีได้ทำการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่เป็น อดีตทหารของหน่วย SS และก็แวร์มักนะครับเพื่อที่จะเข้าไปฝึกกองทัพของอียิปต์นอกจากฝึกกองทัพอียิปต์แล้วนะครับสกอร์เซนียังได้ฝึกกองอาสาสมัครของอาหรับในแบบยุทธวิธีคอมมานโดของเขาด้วยนะเพื่อที่จะใช้เป็นในการสู้รบกับทหารอังกฤษที่ประจำอยู่ในเขตคลองสุเอซ อีกทั้งยังมีการฝึกให้ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์นะครับเพื่อใช้สำหรับในการบุกเข้าไปในอิสราเอลผ่านทางฉนวนกาซาครับในปี 1953 ถึง 1954 อีกด้วย และในช่วงระหว่างนั้นนะครับสกอร์เซนีก็ได้เดินทางไปมาระหว่างสเปนและก็อาร์เจนตินาอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งเขาก็ได้ไปรับจ็อบไปทำหน้าที่นะครับเป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีฮวนเปรองของอาร์เจนตินาและยังเป็นบอดี้การ์ดให้กับเขาอีกด้วยแหมงานชุกจริงๆเลยนะเจ้าคนนี้ ยังมีเรื่องที่น่าตกใจเกี่ยวกับออสโต สกอร์เซนีอีกเรื่องนะครับคือ จากคนที่เป็นนาซีทั้งกายและใจอะนะคือออตโต สกอร์เซนีนั้น เป็นนาซีขนาดแท้เลยนะครับ แต่ทำไมคนแบบนี้ทำไมถึงกลับไปทำงานให้กับชาวยิวได้ล่ะมันยังไงกันแน่นะ มาฟังกันนะครับ คือในช่วงปี 1950 นะครับถึง 60 นะมีนักวิทยาศาสตร์เยอรมันจำนวนมากนะครับที่ไปทำงานให้กับกองทัพอียิปต์เพื่อผลิตจรวดหรือขีปนาวุธระยะไกลนะครับซึ่งเตรียมไว้โจมตีประเทศอิสราเอลโดยเฉพาะ มันจึงทำให้หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนั้นก็คือมอสซาดนะครับหน่วยมอสซาดทำงานกันอย่างหนักนะครับปวดหัวอีลุงตุงนางมาก แต่ทางมอสซาดเองก็ได้รับรู้นะครับและเข้าใจดีว่าสกอร์เซนีนั้นก็ได้ทำงานร่วมกับเหล่านักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ด้วยเช่นกันและมีความสำคัญอย่างมากนะครับจนกระทั่งมีการตัดสินใจที่จะทำการลอบสังหารออโต้ สกอร์เซนีเลยนะ แต่หัวหน้าของหน่วยมอสซาดก็ได้เปลี่ยนใจนะครับและก็ได้ตัดสินใจที่จะนำส่วนสกอร์เซนีนั้นเข้ามาเป็นพวกแทนเพื่อใช้ประโยชน์จากคนวงในนั่นเองหลังจากที่สกอร์เซนีนะครับได้ฟังข้อเสนอของเหล่าหน่วยมอสซาดนะครับเขาก็ได้มีเงื่อนไขว่า ถ้ายอมลบชื่อเขาออกจากบัญชีดำการตามล่านาซีมาลงโทษนั้นของอิสราเอลนั้นนะครับเขาจะยอมทำงานให้ คือใครที่ไม่รู้นะครับมอสซาดคือหน่วยสายลับที่มีบทบาทในการตามล่านาซีนะครับพวกที่หนีนะให้มารับโทษพวกหน่วยมอสซาดนี่แหละที่ไปตามล้างตามเช็ดไป ลักพาตัวคนพวกนั้นพวกนี้เข้ามารับโทษนะครับนี่แหละหน่วยมอสซาด หลังจากนั้นนะครับสกอร์เซนีก็ได้ตกลงปรงใจทำงานร่วมกับ เหล่าสายลับของหน่วยมอสซาดนะครับและสกอร์เซนีก็ได้ให้ความร่วมมือนั้นเป็นอย่างดีทางด้านข้อมูลข่าวสารและเอกสารต่างๆของเหล่านักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นรวมทั้งสกอร์เซนีนั้นยังได้ทำการลอบสังหารนะครับ นักวิทยาศาสตร์ด้านจรวดด้วยนะที่ชื่อว่าเฮนส์คุกเพราะเรื่องนี้แหละทำให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆต่างก็ตื่นตกใจกลัวและทำการหลบหนีออกจากโครงการนี้ไปในที่สุด พอเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับมอสซาดก็ได้ดึงรายชื่อของสกอร์เซนีออกจากบัญชีดำนะครับตามที่ได้สัญญากันไว้คำถามคือ ทำไมนาซีอย่างสกอร์เซนีถึงได้ไปทำงานให้กับชาวยิว อันนี้นี่มันไม่มีใครทราบแน่ชัดนะครับคือแบบแต่ก็ได้มีคนคาดการณ์ว่านะครับเขาอาจก็แค่อยากที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวาและแสวงหาความตื่นเต้นก็แค่นั้นเองนะเฮีย ชีวิตแกคงจะน่าเบื่อนะคือออตโต้เลยหาความตื่นเต้นอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายในช่วงบั้นปลายของออตโต้ สกอร์เซนีนะครับสกอร์เซนีก็ได้พยายามจะไปซื้อที่ดินทำเกษตรที่ไอร์แลนด์แต่ก็ได้รับการต่อต้านอย่างหนักจากชาวบ้าน ก็อย่างว่าเลยเนาะอดีตนาซีนะครับ จนรัฐบาลไอร์แลนด์นะครับต้องประกาศว่าสกอร์เซนีนั้นเป็นบุคคลต้องห้ามเข้าประเทศนี้สกอร์เซนีนั้นยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกที่มีแนวคิดขวาจัดด้วยนะครับโดยการ ที่เขาตั้งทีมที่ปรึกษาขึ้นมาและทำหน้าที่เป็นตัวแทนหรือนายหน้าเพื่อสรรหาและฝึกอบรมนักรบกองโจรนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู้รบทำสงครามกับพวกรัฐบาลฝ่ายซ้ายและรัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจจากประชาชนคือไล่มาตั้งแต่แอฟริกาใต้ไปจนถึงกรีซและก็ชิลีนะครับ ในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1975 สกอร์เซนีนั้นก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดและถูกฝังศพไว้ที่กรุงมาดริดในสเปนนะครับซึ่งขณะนั้นเขามีอายุ 67 ปี จากนั้นนะครับร่างของเขาก็ถูกนำขึ้นมาเผาและเถ้ากระดูกของเขาก็ถูกนำไปยังกรุงเวียนนาเพื่อฝังไว้ในแปลงฝังศพของตระกูลงานศพของเขานั้นไม่ว่าจะในกรุงมาดริดหรือกรุงเวียนนานะครับก็ได้มีอดีตเพื่อนร่วมงาน SS ของเขาเข้ามาร่วมด้วยซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็ได้แสดงความเคารพ ฮิตเลอร์และยังร้องเพลงโปรดบางเพลงของฮิตเลอร์อีกด้วย เอาล่ะครับและนี่ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของชายที่ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในยุโรปชายที่เป็นนาซีศัตรูคู่แค้นของชาวยิวแต่กลับต้องมาทำงานให้กับชาวยิวชายหน้าบากที่ชื่อว่าออตโต้ สกอร์เซนี ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม